สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นาทีที่เหงาใจอย่างนี้ มีใครอยากเข้ามาเป็นเพื่อนใจเราไหม นาทีที่เหงาใจอย่างนี้ มีใครอยากเข้ามาเป็นเพื่อนใจเราไหม โอเคอะสำหรับการดูดวงเป็นการดูดวงแบบ Random ดังนั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็เพื่อนๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญ ก็อาจจะเป็นแรงดึงดูดของไพ่ที่อยากให้เพื่อนๆได้เข้ามาฟังการเฉลยในบางเรื่อง ที่เรากำลังคาใจอยู่กำลังรู้สึกอยู่ก็เป็นไปได้ คลิปนี้สามารถเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ มาดูกันนะ นาทีที่เหงาใจอย่างนี้ มีใครอยากเข้ามาเป็นเพื่อนใจเราไหมนะคะ ขอเช็คพลังงานของทุกคนก่อนนะคะ แม่หมอขอเช็คก่อนว่าเป็นยังไง เจ็ดดาบ เจ็ดถ้วย เจ็ดไม้ มีแนวโน้มว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะเกิดวันที่เจ็ด เดือนเจ็ดก็เป็นไปได้นะคะ วันไหนก็ได้นะ เดือนเจ็ดคือเดือนอะไรกรกฎ ไม่ ไม่สิ กรกฎาคม โอเค อ่ะ แล้วก็มีอิทธิพลของคนวันเสาร์นะคะ รวมไปถึงเราอาจจะอยู่ในต่างประเทศก็เป็นไปได้ หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เราพบเจอผู้คนมากมายชีวิตถูกยกระดับแล้วสามารถที่จะพูดคุย สามารถที่จะเลือกคบเลือกคุยกับใครได้ หรือบางคนอาจจะมีการเติบโตนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการเรียนก็ได้นะคะ แต่ทำไมรู้สึกว่าโลกที่กว้างใหญ่หรือผู้คนที่มากมาย ทำไมตอนนี้ ในใจของเราทำไมรู้สึกเหงา รู้สึกว่าอยากมีใครสักคนมานั่งเป็นเพื่อนคุยกับเรานะคะ มาแชร์ในเรื่องของความรู้สึกนะ ช่วงจังหวะนี้คนที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ อาจจะมีการไปแอบส่องแอบมอง แล้วก็มีตัวเลือกด้วยนะ อย่างที่บอกนะคะ ว่าคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้เป็นช่วงจังหวะที่ชีวิตเราอาจจะยกระดับ เจอผู้คนมากมาย อาจจะในทางโซเชียล หรือในที่ทำงาน ในที่เรียน หรือชีวิตที่เราอยู่นะอ่ะ แล้วก็มีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาให้เราเลือกมากมาย แต่ทีนี้ตัวเราเองอะทำไมรู้สึกเหงาจังนะ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไปแอบสืบแอบส่องคนเก่าที่เราเคยรักเคยชอบ หรือคนที่เราเคยแอบชอบก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางทีเนี่ย คนมากมายที่เข้ามาลายล้อมนะ อ่ะ การที่เรายังเลือกใครไม่ได้มันไม่ผิดนะคะ เพราะว่าตัวเพื่อนๆเองจะเลือกคนที่เพื่อนๆรู้สึกว่าคุยหรือคบแล้วไม่ทำให้เพื่อนๆลำบาก หรือเขาไม่ได้มาเอาเปรียบอะไรนะ มองว่าเป็นคนที่ฉลาดที่จะเลือกเหมือนกันนะ สำหรับคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู energy โดยรวมนะคะว่า นาทีที่เพื่อนๆเหงาใจแบบนี้ มีใครไหมที่อยากเข้ามาเป็นเพื่อนใจของเพื่อนๆนะคะ แล้วทีเนี้ย พวกเราเนี่ยที่เข้ามาดูเนี่ยส่วนมาก อาจจะหมกมุ่นหรือยัง เขาเรียกว่าอะไรหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน ขยันขันแข็งคืองานเยอะสังคมก็กว้างนะคะ เจอผู้คนมากมาย แต่ เราต้องการแค่คนเดียวอะ <laughs> ที่มานั่งคุยกัน หรือเป็นอะไรที่เคมีที่มันจะต้องตรงกันนะคะ ที่เข้ามาในโลกของเพื่อนๆอ่ะแม่หมอมาดูให้นะคะ มาดูซิว่าจะมีใครที่อยากเข้ามาเป็นเพื่อนใจเพื่อนๆไหมนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ อะไรก็ดูเหมือนยุ่งยากไปหมดเลยเนาะ แล้วก็คนที่เขาอยากเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ย อยากเข้ามาเป็นเพื่อนใจ อยากเข้ามาคุยกับพวกคุณเนี่ย พวกคุณก็ไม่มองนะคะ อืม มีอิทธิพลของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน อยากจีบ อยากคุย ส่งคำหวาน ส่งตาหวาน พยายามทุกอย่างเลย อ่า แล้วก็ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ รวมไปถึงคนเก่าได้ด้วยนะ หรือบางทีมันหมายถึงว่าอุปสรรคที่แท้จริงก็คือใจเราเนี่ยแหละ ที่ยังวนเวียนอยู่กับคนเก่านะคะ คนเก่าๆ คนที่เราเคยแอบชอบเก่าๆ หรือแฟนเก่าเราได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆ อย่างเงี้ยนะคะ ที่มันยังวนเวียนอยู่ในจิตใจของพวกเราทุกคน ทำให้เราไม่เปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆที่เขาเข้ามานะคะ ถามว่ามีใครอยากเข้ามาเป็นเพื่อนใจของพวกเราไหมก็มีนะคะ มีเข้ามา อ่า แล้วก็สำหรับบางคนเองเนี่ย อาจจะเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับความรักที่ไม่ดีนะ ใครคนนั้นที่ ทำตัวไม่น่ารักเลย ทำตัวแสบกับเพื่อนๆไว้เยอะ นะคะ คนที่เราไม่ต้องการให้กลับเข้ามาในชีวิตของเรา แต่เขาอะอยากกลับเข้ามาในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ากรณีว่าถ้าเราโหยหาในคนรักเก่าของเราอยากให้เขากลับเข้ามา อันนี้ก็เหมือนแบบความรู้สึกของเราติดล็อกอยู่กับคนนั้น แต่ถ้าเป็นคนรักเก่า ที่เราไม่อยากให้กลับเข้ามาในชีวิตอะแต่เขาอะอยากจะกลับเข้ามา ตรงนี้เข้าใจเนาะ โอเคอะมองว่ามีคนที่เขาพยายามจีบเพื่อนๆอยู่ แต่เพื่อนๆ ไม่สนใจนะคะ หรือแรงดึงดูดมันยังไม่มากพอเนาะ อ่ะ ต่อมามาดูต่อนะ อาจจะเป็นอิทธิพลของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เขายังหวังผลในความสัมพันธ์ เขาพยายามอยู่ใกล้ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานหรือที่เรียนเดียวกัน กลุ่มของธาตุดินมังกรพฤษภกันโดดเด่นนะคะ อืม แล้วก็ความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่ ค่อยๆหยอด ค่อยๆดู ค่อยๆเติบโตกันไป เป็นความสัมพันธ์ที่ เราก็ได้นะ หรือเขาก็ได้นะ ที่อยากค่อยๆคัดกรองนะคะ แต่ The World ที่เกิดขึ้นนะคะ มาเมิดกับตัวของ King of Pentacles อะ มองว่าเพื่อนๆอาจจะอยากที่จะดูนานๆไปก่อนนะ แล้วก็เราเองอยากจะสร้างในเรื่องของฐานะการเงิน หรือดูแลในเรื่องธุรกิจให้มั่นคงก่อน อ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ นาทีเนี้ย เราอ่ะอาจจะรู้สึกดีๆกับใครก็ได้นะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวเรา อาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน ที่เรียนเดียวกัน อืม มันมีความสดชื่น มันมีความรู้สึกสบายใจ มันมีความรู้สึกว่าได้รับการเติมเต็ม แต่เหมือนว่าเราอ่ะยังติดจริงๆนะ เรายัง move on ไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นในคนรักเก่าที่เราต้องการให้กลับมา หรือคนที่เราแอบชอบก็เป็นไปได้นะคะ ที่เรายังคงปักธงไว้ที่เขา ปักหมุดไว้ที่เขา ต้องเป็นเธอเท่านั้น ฉันถึงจะเปิดใจนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนาทีนี้มีคนที่เขา พยายามจะจีบเนี่ย ที่เห็นนะ พยายามจะจีบ พยายามที่จะเข้ามานัวเนียกับเพื่อนๆ เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาอยู่ข้างๆนะคะ แต่เหมือนว่าเวลาที่เขาแสดงออกในเรื่องของความรักจริงๆจังๆอ่ะ เพื่อนๆจะทำเป็นไม่สนใจ ทำเป็นไม่มอง อืม นั่นแหละนะคะ ความรักใจยังไงนะคะ เต็มไปด้วยตัวเลือกอ่ะ เนี่ย พวกคุณน่ะเต็มไปด้วยตัวเลือก มีคนมากมายเข้ามาเหลือเกิน ตอนนี้เลือกไม่ถูกเลย เข้ามาเยอะนะคะ แต่เหมือนว่ามีหนึ่งเดียวที่ตัวเราเนี่ยเชื่อมั่น ว่า ฉันชอบคนนี้ ต้องได้คนนี้ ต้องเป็นคนนั้น หรือ หรือความรู้สึกอะไรใดๆนะคะ จังหวะนี้ถ้าเกิดว่าเรายังลังเลสงสัยนะว่า เอ้ย เขาคนนั้นอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนใจเราหรือเปล่านะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความคิดนะคะ แล้วก็เหมือนว่าคนที่เรากำลังคุยหรือว่าคนที่เขาเข้ามาจีบเราเนี่ยหลายๆคน เราอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าฉันจะเลือกคบใครดีคนไหนจะดีสำหรับฉันคนไหนที่ เขาลางในอนาคตถ้าเกิดแบบจับมือเดินร่วมกันไปเนี่ยเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจฉันนะคะ ไพ่นี้มาบอกว่าให้คุณเชื่อมั่นในความคิดของคุณเชื่อมั่นนะ โอเคคุณอาจจะมีตัวเลือกถึงเจ็ดคนที่เข้ามาแต่จะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่คุณมั่นใจและคุณเชื่อว่า เขาอะอยากมาเป็นเพื่อนใจเราแน่ๆ เขาอะอยากมาเป็นแฟนเราแน่ๆมามอบความรักที่จริงใจให้กับเราแน่ๆเลยนะคะแล้วก็ High Priestess เนี่ยก็ยังบอกถึงเรื่องของเซนส์นะคะขอให้คุณเชื่อในเซนส์ของคุณ การที่คุณแน่วแน่หรือตัดสินใจว่าใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นแหละขอให้คุณมั่นใจนะคะช่วงจังหวะนี้มีเสน่ห์คนเข้ามาเยอะนะเอออาจจะเจอกันปาร์ตี้หรือว่าเพื่อนฝูงที่ทำงานหรือว่าในโลกออนไลน์อะไรใดๆก็ได้เนี่ยมองว่าเรามีคนในสต็อกนะเนี่ย อืมเสน่ห์แรงนะใครเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ อิทธิพลของคนวันจันทร์อาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้นะคะ โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อ ทำยังไงนะคะ คนใครมีใครอยากเข้ามาเป็นเพื่อนใจของ พวกคุณบ้างเนี่ยนะคะ อยากให้เปิดเผยขึ้นมาเร็วๆนะ แต่จริงๆแม่หมอว่าพวกคุณรู้อยู่ในใจนะคะ เนี่ยใช้ ความสงบนะคะคุณจะพบเจอกับทางออก อ่าบางทีเขาเรียกว่า สมาธิก็ได้เนาะสมาธิหรือความสงบ ความสันติความอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบ เราไม่ต้องกระวนกระวายหรือออกมาจากดราม่าต่างๆนานานะคะขอให้คุณมีสมาธิมีสติแล้วก็ มองหรือทำให้จิตใจของเราเนี่ยเป็นกลางคุณจะพบถึง ทางออกหรือคนที่ใช่สิ่งที่มันจะถูกเปล่งประกายขึ้นมารวมไปถึงคนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเราช่วงจังหวะนี้คนที่อยากมาเป็นเพื่อนใจของเราเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่รักสงบนะคะ แล้วก็คือเป็นคนที่ไม่ชอบสร้างดราม่าเป็นคนที่ อยากอยู่แบบสงบสุข สันติวิธีอะไรประมาณนี้นะคะคนที่ดูเหมือนร่มเย็นเป็นสุขอะทุกคนแล้วก็เป็นคนที่เปล่งประกายเป็นคนที่ดูเหมือนว่า มันไม่ใช่สีขาวอย่างเดียวอะมันมีอะไรนะคะเนี่ยสายรุ้งนะคะอาจจะเป็นคนที่เราอยู่ใกล้ด้วยเรารู้สึกว่าจุดประกายความคิดความฝันของเราให้เป็นจริงนะคะซึ่งณตอนนี้มองว่าคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้รู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นใครเนี่ยเพราะมันมีไพ่หนึ่งดาบบอกถึงความ ให้มั่นใจในสิ่งที่คิดว่ามันถูกแล้วนะคะ รวมถึงเซนส์ที่เข้ามานะคะอ่าแล้วก็ความสงบเนี่ยขอเวลานิ่งๆสักหน่อยเนี่ย คุณจะปิ๊งแวบขึ้นมาเลยว่าเขาคนนั้นคือใคร ก็ขอให้เพื่อนๆที่มาเจอ Random นี้มีความสุข แล้วก็สมหวังในความรัก แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ